สวัสดีครับ วันนี้พบกับในคลิปที่สองของแคลน StarTos นะครับ วันนี้ผมก็จะอธิบายมาการเรื่องการสมัครเข้าแคลน StarTos T Spot นะครับ แล้วผมจะให้ลิงก์ใบสมัครเข้าแคนใต้ล่างเลยนะครับ นี่ครับอย่างแรกก็กรอกชื่อนามสกุล ผมก็จะชื่อ จอห์น บอจอห์นบอแล้วกันชื่อเล่นก็ อะไรก็ได้ครับขอขอชื่อจริงนามสกุลจริงนะ อายุก็ขอมากกว่า สิบปีนะครับ เพศ เพศชาย ถ้าเป็นเพศหญิงก็ดีนะ เติมเงินเข้าเกมเฉลี่ยต่อสัปดาห์ หรือต่อเดือน สมมติ ผมเติม หนึ่งพันต่อสัปดาห์ ก็หนึ่งพัน รอจุดสแลช สัปดาห์นะครับ หนึ่งสองช่วงเวลาที่คุณเล่นเกมช่วงเวลาที่คุณเล่นนะครับ วันธรรมดา กี่โมง หรือวันเสาร์อาทิตย์ทั้งวัน ผมก็จะเล่นทุกวันนะ ความ ความสามารถ ไม่ใช่ครับ ประสบการณ์ ที่ผ่านมา คุณเคยไปซ้อมที่ร้านอะไรหรือเปล่าอะไรแข่ง หรือใช้โปรแกรมอะไรได้นะครับ ก็พิมพ์ออกมาเลย นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ ถ่ายรูปตัวคอมคุณนะให้ผมดู แล้วก็ปืนที่คุณเล่นเป็นปืนหลักผมว่าปืน บาเลต ข้อมูลที่เกี่ยว skill ใน พี บี ผมก็ได้ทุกอย่างวางระเบิด ปาระเบิดสูบฟังเสียง แล้วก็คุณสามารถผมก็สามารถเป็น ดีเจ แล้วก็อัดคลิปได้คุณก็เขียนไป ว่าคุณถึงอยากเข้าแคน ผม อะไรก็ได้แล้วแต่คุณคิด ทำไมผมทำไมผมต้องรับคุณเข้าแคน StarTos ถ้าออก ที่คิดจะออกไม่เป็นไรแต่ คุณใจดีอาจไม่ต้องเทสก็ได้แล้วข้อนี้พิเศษหน่อย ผมว่าเพราะอะไรก็ได้เลยอยากจะเทส ผลงานของคุณที่ใช้ใน YouTube ก็ส่งลิงก์มาเลยครับ อันนี้ก็กติกาแคนกฎแคนง่ายๆเลยครับแค่เก้าข้อ อีกสองข้อสุดท้ายนี้มันไม่น่าเกี่ยวกับคนธรรมดานะ แต่เสียนาเสียนากับ คนที่อ่านไม่เข้าใจนะ ข้าพเจ้ายืนยัน ยืนยันไปหมดเลยนะถ้าคุณเข้าใจ นี่ครับถ้าคุณเข้าใจแล้วอย่าไปลืมกดไลค์เพจนี่ด้วยครับเดี๋ยวผมให้เพจไว้ลิงก์ด้านล่าง แล้วกดเข้าใจแล้วคุณก็กดส่งมา ส่งเลย นะครับแล้วคุณก็จะรอในเพจ StarTos ไปดูเลยว่ามีชื่อคุณที่ได้ เข้า test หรือไม่นะครับ ขอบคุณครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปที่สามคลิปหน้าจะมาสอนอยากให้ผมสอน ทำอะไรก็บอกใต้คลิปนะครับ